สวัสดีค่ะทุกคนกลับพบกับคลิปดีๆมีสาระจากช่องติวฟรีกับพี่ไอเดียอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกันในแบบฝึกหัดทักษะภาษาป .5 ในหน้าที่ 92 นั่นเองนะคะ วันนี้ข้อที่ 2 ค่ะเป็นการนำคำที่กำหนดให้นะคะ เอาคำที่เขากำหนดให้เนี่ยมาแต่งเป็นเรื่องค่ะ แล้วก็ตั้งชื่อเรื่องให้เหมาะสมรวมไปถึงวาดภาพประกอบอีกด้วยนะคะ มี 3 อย่างที่เราต้องทำในวันนี้เนาะเอาคำมาแต่งเรื่อง แต่งเรื่องเสร็จก็ตั้งชื่อเรื่อง แล้วก็วาดภาพประกอบเรื่องที่เราแต่งนั่นเองนะคะอ่ะก่อนอื่นเราไปดูกันที่คำที่เขากำหนดมาให้ก่อนว่ามันมีคำว่าอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 10 คำด้วยกัน เราก็ต้องนำคำมาใช้ 10 คำเลยได้ไหมก็ได้นะคะอ่ะดูที่คำที่ 1 ค่ะ กระด้งใช่ไหมกระด้งคืออะไรกระด้งคือลักษณะที่เขาจะเป็นกลมๆแบบนี้ค่ะ สำหรับเอาไว้ตากอาหารนะคะ อ่ะแล้วก็อันต่อไปกระทะค่ะ กระด้าง วิจัย ข้าว นักวิทยาศาสตร์ ภูมิปัญญา อุณหภูมิ กระบวนการ แล้วก็กระหยิ่ม ทุกคนรู้จักกระหยิ่มไหมกระหยิ่มมักจะมากับคำว่ากระหยิ่มยิ้มย่องแบบหน้าตายิ้มแย้มแบบหน้าชื่นตาบานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแอบยิ้มกรุ้มกริ่มอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะคะอ่ะทีนี้ได้คำมาทั้ง10คำแล้วเอามาแต่งให้มันเป็นเรื่องใช่ไหมเราก็ต้องนำมาแต่งให้มันเป็นเรื่องค่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างเรื่องที่พี่แต่งมาวันนี้กันแล้วเราค่อยมาตั้งชื่อเรื่องช่วยกันนะคะเราก็วาดภาพประกอบ ได้เนื้อเรื่องออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาดูกันว่าที่พี่แต่งมาพี่พูดถึงเรื่องอะไรบ้างเนาะเริ่มต้นกันที่บรรทัดแรกค่ะคนไทยใช่ไหมคนไทยค่ะมีการคิดค้นวิธีการถนอมอาหารและการแปรรูปอาหารอย่างหลากหลายนะคะอย่างหลากหลายเขียนข้างล่างตรงนี้เนาะเว้นวรรคนิดนึงค่ะแม้ว่านะคะแม้ว่าใช่ไหมเมื่อกี้เผลอลบไม่เป็นไรนะคะทุกคนแม้ว่าจะไม่ได้เป็นนักวิทยาศาสตร์ก็ตาม แต่คนไทยสามารถคิดค้นได้อย่างหลากหลายเลยนะ หนึ่งในนั้นค่ะหนึ่งในนั้นคือการแปรรูปจากอะไรเอ่ยข้าวเหนียวสู่ขนมแสนอร่อยอย่าง อะไรคะข้าวแต๋นเคยได้ยินไหมข้าวแต๋นคืออะไรโดยมีค่ะโดยมีกระบวนการทำนะคะคือเริ่มจากการนำข้าวเหนียวค่ะ เริ่มจากการทำข้าวเหนียวนะมาทำให้เป็นยังไงวงกลม และกดให้แบน และนำไปตากแดด นำไปตากแดดโดยจะวางไว้บนกระด้งบอกไปแล้วกระด้งเอาไว้สำหรับแบบว่า ผึ่งนะคะเอาของไปวางไว้แล้วก็เอาไปผึ่งแดดตากแดดไว้นะคะจนข้าวแข็งกระด้าง จนข้าวแข็งกระด้างนะเมื่อจะกินนะคะเมื่อจะกินก็นำมาทอดด้วยน้ำมันที่มีอุณหภูมิสูงนะคะ ข้าวก็จะเป็นไงคะข้าวก็จะพองขึ้น ข้าวเหนียวเอาไปตากให้แห้งเอามาทอดนะคะมันก็จะพองขึ้นค่ะจากนั้นก็ราดด้วยน้ำตาลที่เคี่ยวจนมีสีอะไรเอ่ยน้ำตาลเข้ม นะคะ เป็นคาราเมลเลยเนาะ หากได้ชิมนะคะ หากได้ชิมจะต้องกระหยิ่มยิ้มย่องแน่นอน อันไหนตรวจสอบคำที่จบเรื่องแล้ว มีคำว่าอะไรบ้าง กระด้งมีไหมนะ กระด้งมี เอากระอะไรต่อคะ กระด้างมีไหมก็มี ก็เป็นไปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนสามารถเอาคำมาใช้ทั้งหมดได้นะคะ หรือว่าเลือกมาก็ได้เนาะ แล้วก็อาจจะมีอะไรอีกนะ นักวิทยาศาสตร์อย่างนี้ใช่ไหมคะ นักวิทยาศาสตร์นะคะ แล้วก็มีอะไรอีกไหม เยอะแยะนะคะ เยอะแยะเราเลือกออกมาก็ได้ อุณหภูมิแบบเนี้ย กระหยิ่มอย่างนี้ใช่ไหมคะ ประมาณนี้เนาะ นะคะ อันนี้คือเรื่องที่เราแต่ง จากนั้นเราก็ต้องทำอะไรคะ หน้าที่ของเราต่อไป ตั้งชื่อเรื่องนะคะ ตั้งชื่อเรื่องเราอาจจะตั้งว่าอะไรดี จากข้าวเหนียวสู่ข้าวแตนได้ไหม ได้นะคะ เอาง่ายๆ จากข้าวเหนียว จากข้าวเหนียว สู่ ข้าวแตน อย่างนี้ก็ได้นะคะ เป็นการบอกเล่าวิธีการทำข้าวแตนนั่นเองเนาะ แล้วก็วาดภาพประกอบ วาดภาพประกอบก็จะเป็นในหน้าตรงนี้หน้า 93 นะคะ จะโผล่มาตรงนี้เลยหน้า 93 แล้วก็เราก็อาจจะวาดภาพประกอบก็ได้ว่าทำเป็นไงอะ ข้าวแตนลักษณะเป็นกลมๆแบบนี้ใช่ไหมคะ ปื๊บปื๊บ ข้าวยิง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  แล้วเขาบอกว่าจะราดด้วยน้ำตาลนะคะ ราดด้วยน้ำตาลก็อาจจะเป็นสีนี้ก็ได้ แล้วก็ราดน้ำตาลลงไป ราดน้ำตาลลงไป อาจจะไม่เหมือนน้ำตาลนะคะ ทุกคนก็ไปหาดูว่าข้าวแตนต้องวาดรูปยังไงนั่นเองนะคะทีนี้ดังนั้นข้อที่2เนี่ยก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ ไว้กลับมาเจอกันใหม่ในข้อที่3ในหน้า 93 EP ต่อๆไป อย่าลืมกดติดตามหรือ subscribe รอไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย